สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถพ่นยานะครับ พร้อมปั๊มนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ปั๊มเคียวนะครับ สวยๆนะครับหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว ลูกสูบประมาณนิ้วสองนะครับ น้ำเข้านี่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ลูกสูบนิ้วสองปลอกดำนะครับ รุ่นใหม่นะครับ มีเกียร์ครับคันนี้มีเกียร์วิ่งได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ เครื่องยนต์เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับ เป็นมิตซูบิชิ overhead camshaft สตาร์ทไฟฟ้าครับ มีไดสตาร์ท มีไดสตาร์ทแต่อันนี้แบตมันแบตหมดจากญี่ปุ่นมานะครับ ตัวนี้แบตหมดมานะครับ ต้องไปชาร์จเอานะครับ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับติดง่ายครับ เครื่องติดง่ายมากเร่งเครื่องครับ ปั๊มพร้อมใช้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูครับเลยไม่ได้ลงน้ำนะครับ อันนี้เก็บสายครับ เก็บสายอัตโนมัติเห็นไหมครับมันจะม้วนสายครับ แล้วมันจะเรียงให้เราเลย โอเคนะครับ อันนี้ถอยหลัง วิ่งได้ครับ วิ่งไปไหนก็ได้นะครับ ถอยหลัง นี่เดินหน้านะครับ นี่เดินหน้าถอยหลัง นี่ดับเครื่อง อ่าปั๊มเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ พอดียังไม่ได้ต่อสายครับปั๊ม